เริ่มต้นก็เจ็บที่ด้านขวาก่อนนะคะ รู้สึกเจ็บมากเดินไม่ได้ เกิดเป็นถุงน้ำอักเสบค่ะ ไปพบหมอค่ะ มันเป็นก้อนขึ้นมาข้อพับค่ะ
ครับ
ตกใจมากนึกว่าเป็นเนื้องอกหรือว่าอะไรสักอย่าง คือตอนนั้นอาการเป็นคือเดินไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
อาการ เกิดจากอะไรน้ำอะไรที่ในหัวเข่า
น้ำในหัวเข่า
ใช่ค่ะ
อือฮะ
ไปบวมที่ด้านหลังหมอบอกว่าเดี๋ยวกินยาแก้อักเสบแก้อะไรก็หาย
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะยุบลงเอง ตอนนี้เป็นสองข้างแล้วนะคะ ข้างนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะเจ็บมากแล้ว
อื ม
เขาก็เอาไอ้ผลเอ็กซเรย์ออกมาให้ดูคือ กระดูกมันโก่งแล้วนะ อย่างนี้คุณต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
อืมอืม ก็300,000กว่า
แล้วในการผ่าตัดนี่ไม่ใช่ว่าผ่าปุ๊บอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะเดินได้ไม่ใช่หมอเขาอธิบายให้ละเอียดต้องมานั่งรักษาต้องมาหัดเดินอีกเป็น1
อ่าฮะไม่ได้
ปีก็มารู้จักว่ามีหมอฉีดยาแล้วหาย
อืม
ไปเลยค่ะฉีดฉีดเข้าเจ็บตรงไหนทิ่มเข้าตรงนั้นโอเค2-3 วันคือว่าดีขึ้น คือเดินไปเดินมาได้
เขาฉีดอะไรเขาบอกไหม
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ทานเยอะไม่ได้อะไรแต่ว่าเริ่มอ้วนขึ้น
เออ
<laughs> ตัวอ้วนขึ้นค่ะเนี่ยน้ำหนักขึ้นตอนเนี้ย
ครับ
จาก70ตอนนี้85ค่ะ
จากไอฉีดนี่เหรอ
ค่ะ เริ่ม
คือถ้างั้นต้องถามอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ
ก็คงเป็นที่คุณอุดมพรบอกคือสเตียรอยด์แล้วก็ฤทธิ์ข้างเคียงที่ตามมาก็คืออ้วน คือจะทำให้ไขมันพอกลำตัวนี่เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของสเตียรอยด์นะฮะ
อ๋อ
ขึ้นต้นก็หมอคงจะจ่ายยาประเภทต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อน
ครับ
พอไม่ได้ผลหมอก็อาจจะให้กินสเตียรอยด์
อืม
นะฮะ กินไม่ได้ผลต่อมาก็คือฉีดซึ่งการอ้วนจากสเตียรอยด์นี่มันจะลดได้ช้ามากๆนะคะ
ฉีด อืมเอาละครับแล้วมารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ลูกสาวนี่ค่ะเขาเห็นแม่บอกว่าแม่เป็นอย่างนี้นะเขาเอาซีดีไปเปิดให้ดู ผู้หญิงที่เป็นคนต่างชาตินะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ใช้แคปซูลตัวนี้ของบีมนี่เขารู้สึกว่าดีหลังจากที่เขาเดินไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เขาเดินได้เขาสบายนะมันก็น่าลองเหมือนกันแรกๆก็ใช้วันละแคปซูลเช้าเย็นสังเกตดูตัวเองไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ใช้บีมดูแล้วรู้สึกว่าคือหัวเข่านี่ดีขึ้น หลังจากที่ขึ้นลงบันไดไม่ได้นอนอยู่บนชั้น2นะคะ
แล้วระบบปลายประสาทดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะมือจากที่เคยใช้งานไม่ได้ ตักข้าวกินไม่ได้แปรงฟันไม่ได้นอนกลางคืนนี่ปวดมาก
ครับ
ชา
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะรู้สึก แต่ก่อนนี่เหมือนกับว่าโอ้โหเหมือนเอาอะไรดันไว้อย่างเงี้ยคือข้างนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะเริ่มเลยที่เป็น
อ๋อ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเพราะว่ากลัวจะผิดพลาด
ครับ อ่ะ
จับปากกาเขียนหนังสือไม่ได้
ตอนนี้เขียนได้แล้ว
ตอนนี้เขียนได้ทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะ